นิลพงศ์ค่ะเรียนเชิญค่ะ
คนอย่าไปอีกก็ได้ด้วยไม่ว่า มันติดหัวพี่เขาแล้ว อย่าไปอีก
ความสวยงามของชุดนี้บรรยายไม่ได้เลยนะคะ ได้แต่ชื่นชมนะคะ
ค่ะ ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตตั้งแต่จับไมค์ กับเรียนท่านผู้อำนวยการนะคะท่านรองทั้งสามท่านแล้วก็เพื่อนๆเกษียณแล้วก็น้องๆทุกคนนะคะ คงไม่ต้องบอกชื่อก็รู้แล้วนะคะ ค่ะดิฉันนะคะ นางจุฬารัตน์นิลพงศ์นะคะ เหมือนที่น้องน้อยบอกนะคะว่า อยู่โรงเรียนนี้นานนานนานมากนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตั้งแต่โรงเรียนเก่าที่อยู่แบ่งครึ่งกันอยู่ระหว่างอนุบาลกับสุนทร นะคะบางคนอาจจะยังไม่ทราบว่าโรงเรียนเก่าเราเนี่ยอยู่ตรงโน้นแล้วก็ย้ายมานี่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะคะเป็นปีที่บุกเบิกนะคะเมื่อก่อนถนนมาโรงเรียนก็จะแบบ เละนะคะเป็นถนนดิน บางวันมาต้องจอดรถทิ้งไว้ตรงโค้งศูนย์งานศึกษานอกโรงเรียนแล้วก็เดินต่อเพราะว่ารถติดหล่มนะคะมาไม่ถึงโรงเรียนต้องต้องเดินนะคะ เป็นเป็นยุคบุกเบิกนะคะดิฉันอยู่โรงเรียนนี้ตั้งแต่ผู้อำนวยการท่านแรกนะคะตามภาพเลยนะคะท่านผอ.กัญญาเจ้าเมืองนะคะจนถึงผู้อำนวยการปัจจุบันเป็นท่านที่เจ็ดนะคะ การเวลามันเปลี่ยนไปเนาะสมัยก่อนนะคะสมัยก่อนที่อยู่ก็จะเป็นแบบ ลำบากนะคะลำบากดิฉันมาอยู่โรงเรียนนี้อายุสิบเก้าปี นะคะกลับบ้านร้องไห้ทุกวันบอกพ่อว่าจะลาออกไม่เอาแล้วจะไปเรียนต่อปริญญาตรีเพราะว่าตอนจบปกสสูงใช่ไหมคะมาบรรจุเลย ทำงานหนักมากนะคะมีครูผู้หญิงส่วนมากนะคะเครื่องเล่นก็ต้องทาสีเองล็อกเกอร์ใส่ตู้ที่นอนเด็กก็ มันเก่าก็ต้องขูดสีเสร็จแล้วก็ลงสีน้ำมันเอง เป็นลมแล้วเป็นลมอีกเหม็นสีน้ำมันแต่ก็ต้องทำให้ทันเปิดเทอมอะไรแบบนี้นะคะแต่ก็มีความสุขเพราะว่ามันเป็นครอบครัวเล็กๆนะคะเราจะคุ้นเคยกันนะคะ ต่อมานะคะก็ผู้อำนวยการแต่ละท่านก็จะหลากหลายเวอร์ชันนะคะก็จะสลับสับเปลี่ยนสุขบ้างทุกข์บ้างนะคะแต่ก็อยู่มาได้จนถึงสี่สิบสองปีซึ่งนานมาก เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองเวลาอยู่โรงเรียนจะเยอะกว่าอยู่บ้านอีกนะคะ สามีย้ายไปไหนก็ไม่เคยย้ายไปกับเขาเลยก็จะ อยู่โยงนะคะอยู่ตรงนี้ตลอดนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันเหมือนกับคนหลายเจนนะคะอยู่ตั้งแต่เจนแรกนะคะจนถึงปัจจุบันเป็นเจนนี้นะคะรู้สึกภูมิใจที่เราได้มีประสบการณ์ทำงานกับคนหลายๆรุ่นนะคะ เออ ที่คิดไว้ เขียนสคริปต์ไว้เพื่อนแซวลืมหมดเลยว่าจะพูดอะไรนะคะ ก็รู้สึกภูมิใจอะนะคะภูมิใจที่ตัวเองได้อยู่โรงเรียนนี้นะคะแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรต่างๆประสบการณ์มากมายสิ่งไหนที่พี่เคยว่าใคร <laughs> ตำหนินะคะตำหนิใครนะคะติเพื่อก่อเพราะว่า โรงเรียนเรามีเอกลักษณ์นะคะแล้วก็สิ่งดีๆหลายอย่างพี่ก็อยากจะให้มันยังคงอยู่สิ่งไหนที่มันดีที่มันเป็นสมัยใหม่เราก็สามารถนำมาใช้ได้แต่สิ่งไหนที่มันยัง ดียังมีคุณค่านะคะก็ให้น้องๆได้รักษากันไว้ เกษียณแล้วนะคะก็จะอยู่บ้านสวนช่อละกานะคะใครอยากได้ก้าไม้ไปปลูก <laughs> เพราะว่าสามีก็จะยังทำก้าไม้ต่อไป ดิฉันก็อาจจะไปเยี่ยมลูกบ้างที่กรุงเทพนะคะแต่ก็อยู่ได้ไม่นานแล้วค่ะเพราะว่าคิดถึงบ้านนะคะจะคุ้นเคยกับชัยภูมิเพราะว่าเกิดที่นี่เป็นคนที่นี่คุ้นเคยไม่ชอบไปไหนไกลๆนะคะไปแค่วันสองวันก็อยากกลับบ้านแล้วนะคะถ้ามี ข่าวคราวหรือว่าสิ่งใดที่ต้องการให้พี่ช่วยเหลือนะคะก็ยินดีใครจะไปตาดตนมอหินขาวอะไรก็บอกใครอยากได้บ้านพักตาดตนก็ยังสามารถ คอนเน็กได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือนะคะพี่ก็จะคอยชื่นชมและก็รับรู้ข่าวดีๆนะคะความสำเร็จของพวกเราต่อไป นะคะ วันเกษียณนะคะมาถึงนะคะเราแสดงว่าเราต้องหยุดทำงานทั้งๆที่ ใจเนี่ยอยากจะทำนู่นทำนี่นะคะ ภายในโรงเรียนเนี่ยอีกเยอะแยะนะคะต่อไปก็คงจะเป็น